สวัสดีครับนี่ nontok อยู่ที่ ID ฝากเลี้ยงนะครับ นี่อย่างที่นัดกันไว้ก็คือจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะ จากคลิปที่แล้วก็คืออย่างที่เห็นนะ ของมี แทบจะไม่มีเลยนะ <laughs> อันนี้ก็คือเราเริ่มจะเดิมดองของมาแล้วนะ ก็จะมีอันนี้ นี่เริ่มมี DCD แล้วเห็นนะเริ่มมีประดับแล้วเราก็เปิดของเข้าไปก่อน เราจะได้อัพได้ ก็ดิสจากคราวที่แล้วเราแทบไม่มีเลยนะ เพชรก็ไม่ แบบ ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> จากคราวที่แล้วนะ ก็สำหรับกิจดิสรอบนี้ ก็จะผ่านไปก่อนนะ เอาแค่ดิสเอาไว้ใช้ก่อนนะครับ แล้วดิสยังไม่สวยพอ ได้ซึมซับ มามีต้านผีขึ้นมา มีอาวุธด้วย โดตอมเบี้ยวยังไม่ถึง กล่องประดับเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้รอหาน้ำยาก่อน ก็ หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่า ดิสมาจากไหน มาจากนี้นะครับกิจใช้เพชรนะครับ นี่ ใช้ไป600พอดีเป๊ะๆเลย หมดตัวแล้วครับเหลือเพชรอยู่ตอนนี้400 <laughs> ก็เมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้างนะไปดูดิ มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ เวล4อันนี้ยังไม่มีเวล4มี speed มีโล่ มีอันนี้ ยังไม่พอ ยังไม่พอ แล้วก็เราไปดูที่อัพนะ สร้อยมือแซด หนึ่งอันผสมตัวปั้นครับผสมเข้าไปปั๊บ ยังไม่ถึงนะครับ ก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วครับสำหรับ ไอ้ยิมข้ามเซิร์ฟ เนี่ยนะ ผมก็ทยอยสะสมเอาแหละ ถ้าตีได้ก็คือตีอ่ะ จากคลิปที่แล้วก็คือทองเราขาดแคลนมากเลยใช่ไหมตอนนี้เราเริ่มมีทองใช้แล้ว เพราะมันต้องขยันเข้ายิมนี่แหละ เพื่อที่จะเอาทองมาใช้นะครับ นะ อันนี้พลังผมน้อยกว่าในด่านเยอะนะ เห็นไหมอันนี้800,000กว่า ในด่านมาล้านหนึ่งใช่ไหมล่ะ มี2ยิมที่ยังเข้าไม่ได้ เนี่ยอันนี้700,000กว่า ก็อย่างที่บอกครับ ถึงน้อยกว่าก็เข้าไปตีเลยครับ แล้วเราขยันเข้าเข้าออกออกเอา เพื่อว่าเราจะเอาทองมาใช้ อันนี้หมดแล้วเห็นไหม เราเข้าไปตีอีก เพื่อที่จะเอาทอง คราวที่แล้ว ทองเราไม่พอ up skill เลยเนาะ <laughs> คลิปที่แล้วของเราพลังเท่าไหร่นะ 1.4 ล้านนิดๆใช่ไหม สามตัวแรกนะสามตัวแรก 1.4 ล้านนิดๆ เราไปลองดูทีมก่อน อัพได้อีกหน่อยนึง <laughs> สองเส้น <laughs> ฟุกเต็มเวล คราวแล้วใส่ตัวไหนไว้นี่อันนี้สามตัวแรก147ไอ้148คราวที่แล้วมัน143หรือ142นี่นะ ย้อนไปดูเอานะครับผมก็จำไม่ค่อยแม่น อันนี้ผมใส่แบบนี้แล้วนะ นี่นะก็คือจะเริ่มปั้นแล้วสำหรับการปั้น สมมติว่าเรามี3ตัวนี้ใช่ป่ะมันตัวเริ่มต้นของเราใช่ป่ะเราจะปั้น ตัวที่4ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไปเป็นทีมหลักนะครับปั้นแบบนี้นะครับก็คือ3ตัวแรกอะปล่อยมันไปเลย เรามาทำต่อเลยครับ เริ่มทำเอาเลย อันนี้เราก็มาใส่ CD skill เอา อันนี้ต้องรอเปิด12ช่องก่อนแล้วก็ใส่ใหม่ นี่เราเปิด12ช่องแล้วค่อยใส่ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็ต้องดองดิสไว้อีกเยอะๆครับตอนนี้ก็อัพตีบวกอัพอะไรไปก่อน อันนี้ตีบวกก็น้อยอยู่เนาะ อันนี้ผมตีบวกนี่แหละที่ว่าจะเอาไปทำเป็นทีมหลักนะครับ อัพ skill ก่อนครับแล้ว skill เรา อัพไม่สุดใช่ไหมนี่เหลือบานเลย <laughs> เหลือบานเลยครับ มีสนิทนะที่ตัน ดูว่าห่างเยอะเลยครับ ยีนเราเน้นอัพก็อัพไอตัวหลักเราเนี่ยนะที่เราจะทำเป็นตัวหลักนะ ยังเหลืออะไรกับสายฟ้า สายฟ้า เรามีอันนี้อัพได้อัพเข้าไป อันนี้เอาไว้ก่อน ADK ยังไม่ได้ใช้ เราเอาก่อนเดี๋ยวมือลั่น ADK นี้เราจะไม่ล็อกก็ได้นะ แต่เอาไว้ทีหลังก็ได้เพราะเดี๋ยวมันจะมีค่าอะไรที่กำหนดให้ ค่าตรงนี้ให้มันได้600อ่ะ คุณสมบัติที่2มั้ง ก็เดี๋ยวต้องรอเวล90ก่อน แต่คุณสมบัติที่2นี่ไงค่าพลังส่วนตัว600แล้วก็ต้องเปิดด่าน master อันนี้เดี๋ยวไว้หาซื้อเอาด่าน master เราน่าจะผ่านยากอยู่ แล้วก็อาวุธ เราใส่กองแกงกองแกงอยู่นะ อันนี้คือเดี๋ยวเราต้องรอน้ำยามารวมแหละ ยังไม่ตีบวกนะ เพราะไหนๆเราก็ไม่ได้แข่งกับใครแล้วใช่ปะเราไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราไปหาประดับขาวมาตีบวก นี่เอานี้เลยดีกว่าโอ้ยแต่เรา V0 ไม่ได้สิ เราต้องหา status ก่อน แล้วค่อยตีบวกสีขาว เอามารวมตัวหลักเรานะ เราต้องหาสุ่ม status อย่างนี้ก่อน แต่หลักๆเลยใดๆเลยคือเราต้องมีน้ำยารวมประดับก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องดองเพชรไปซื้อน้ำยาแหละ <laughs> มีอันเดียว ก็สำหรับอันนี้ผมซื้อป้ายต่อสู้ไว้นะ เพื่อที่จะเก็บฟักทองตรงนี้ กะว่าให้ถึงเวล50พอ เนี่ยจะทยอยสะสมฟักทองเอาไว้ ก็เหลือเวลา14 วัน คิดว่าน่าจะทันอยู่แหละ หรือเปล่า <laughs> อ้าววันนี้จะมาเล่น ด่านปีนหอให้ดูนะครับ สำหรับ พลังน้อยๆไอดีเริ่มต้น เวลาเราซื้อเรายังไม่ต้องซื้อป้องกันก็ได้นะครับ เราซื้อคริ ซื้อ speed ซื้อโจมตีนะครับเน้นซื้อพวกนี้ เลือดนี่เอาไปซื้อเวลาที่ เราใกล้ตายอ่ะหรือเลือดลด น้อยกว่าครึ่งอ่ะ เหลือน้อยกว่าครึ่งแล้วค่อยซื้อนะครับ ก็ถ้าเราเวลน้อยๆไม่ได้ผ่านไปชั้นสูงๆนะ เราพยายาม รักษา ไอ้นี่ไว้ ไอ้เหรียญที่ใช้ซื้อบัฟนะ อันนี้เวลากดยาเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเวลาเน็ตมันค้างมันกระตุกอ่ะ มันจะไปโดน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นการเปิดกล่อง กี่รอบเปิดรอบละ10 ครั้งเนี้ย ก็จะหมดไปเลยนะ เพชรหายไปเลยนะ เตือนไว้ก่อนนะ ค่อยกดครับ แต่ถ้ามันค้างมันอะไรกดออกนะครับ อย่าไปเสี่ยงกดฝืนกด ถ้ามันค้างกดหนีเลย 148 เราจะใช้ทีมนี้นะครับ นี่ นี่ไง จะไปทางเพิ่มมานิดๆหน่อยๆเนาะ ยังเพิ่งจะวันที่3ใช่ไหม วันที่3วันที่2เปิดบัฟก่อนปั๊บ อันนี้ก็คือมันยังไม่ได้ไอ้นะ ยังฟอร์มทีมไม่ค่อยดีนะ แล้วเดี๋ยวชิปต้องเก็บไว้รี skill ไอ้นี่ด้วย ไอ้พาเกียด้วย ของขาดเยอะครับบอกเลยว่าของขาดเยอะ ถ้ายิ่งเราไม่เติมด้วยนะ น่าจะตึงมือเอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบไม่เติมดูแล้วกันเนาะ พาก็ไม่เติมอะไรก็ไม่เติม ไปแล้ว1ตัวไปแล้ว2ตัว แล้วก็แช่แข็งหน่อย ไม่มี skill น้ำ ค่อยๆเล่นไปครับดูพลังเราว่าเราพอไปไหวแค่ไหน ไม่ได้อยู่ชั้นที่30กว่าเองนะ อันนี้ล้านสี่แล้วแล้วขยับมาตรงนี้นี่นะ เพื่อที่เราจะขึ้นไปชั้นสูงนะครับ มันจะได้กวาดล้างได้ ประมาณนี้นะ จะมีชั้นที่เท่าไหร่50กว่ามั้ง ที่มันจะตัดรอบอะ แช่แข็งไว้ก่อนเลยไหม นี่ skill น้ำยิงไปก่อนเลย อันตราย อุ้ย เรามาตีตัวนี้ก่อนไม่มี skill พลังจิตอ่ะ แล้วก็หิวปาก แช่แข็งเข้าไป ตายไหมล่ะ ตายครับ แช่แข็งเข้าไปก่อน ยังไม่ตายยังไม่ตายเนี่ยมันติดบั๊กอาตะเลยนะ มันถึงไม่ตาย แช่แข็งเข้าไปอีก เนี่ยอย่างเงี้ยพอเลือดเราต่ำกว่าครึ่งใช่ป่ะถ้ามีบัฟให้ซื้อก็ซื้อเลือดไว้นะครับ มันจะฟื้นฟูเลือดตรงนี้แหละ โชคดีได้ชิปเดี๋ยวไปให้ดูชิปด้วยเดี๋ยวเล่นในนี้ก่อน ว่าชิปเราสะสมถึงไหนแล้ว นี่น่าจะพอผ่านได้อยู่นะ ก็เราไม่จำเป็นต้องตีไอช่องที่3ทุกครั้งนะไม่จำเป็น เอาแค่ว่า เราตีให้ชนะได้อะ แค่นั้นนะครับพอ โรยเกลือก่อน นี่ไอตัวนี้อันตราย แช่แข็งมันได้ไหม มาเลย นี่เราก็ซื้ออันนี้ปั๊บนะ นี่ถ้าเราดูจังหวะถ้ามันเหลือเราก็จะซื้อก็ได้นะแต่ผมยังไม่ซื้อ เนี่ยพออัดคลิปแล้วก็ติงตังติงตังเลยผมรอตั้งนานไม่มีติงตังมาในแชทเนี่ย <laughs> นี่น่าจะไหวอยู่ครับ ถ้าไหวอยู่เราก็ตีไป ถ้าไม่ไหวแล้วก็ขยับไปช่องแรก ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดปีนหอ โรยเกลือก่อนเคลียร์โล่ ไงว่าแล้ว หนักครับอาการหนักหน่วงครับ เคลียร์โล่ก่อน แล้วก็หิวมั่ง ต้องตีให้มันตาย ไม่ตายครับกะแล้ว แล้วก็ใช้อย่างนี้เลยนี่ไม่ตายเหรอ โรยเกลือเข้าไปอีก ก็เหมือนมันจะแรงอยู่เหมือนกันนะเกียร์เนี่ย ก็ที่รับมาปั้นก็เพราะพาเกียร์นี่แหละ <laughs> อยากจะลองเล่นพาเกียร์ดู เนี่ยเอาพลังเราน้อยกว่าแล้วก็อยากมาช่องแรก ประมาณนี้นะครับ โรยเกลือก่อน หลักเลยคือเราจะต้องขึ้นไปชั้นสูงๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรายังไม่ลดนะเก็บไว้ก่อน ชั้นที่47แล้ว นี่เราก็คือต้องฝืนตีช่องแรกไปนะ เพราะเราตีช่องแรกมันจะได้ไอ้คะแนนพรสวรรค์น้อยใช่ไหม ไอ้คะแนนที่ใช้ซื้อบัฟอะ เราถึงต้องทยอยเก็บไว้นะครับอันไหนไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องซื้อ มันก็จะมีจำเป็นมากจำเป็นน้อยใช่ไหม เคลียร์โล่ ไม่ตายอีก แช่แข็งเข้าไป ก็ตาม step นะครับ ก็คือมีตัว buff ตัวใส่ debuff ตัวหนึ่งตัวสถานะนะ แล้วก็มีตัว buff แล้วก็ตัว damage ตาม step ที่จัดทีมมานะ ก็ประมาณนี้ครับ เกือบตายซะเลย ตายซะเลยครับ ตายซะแล้ว เราไม่ตายซะแล้ว โอ้ย เราตายเองซะแล้ว น่าจะเลี้ยวหลาวครับ <laughs> ล้านสี่ล้านเก้าไปไม่ไหวแล้ว ก็คงได้เท่านี้นะ นี่เราก็ไปอัพ ได้คะแนนพรสวรรค์ด้วย เราก็ไปอัพพรสวรรค์ต่ออีก สำหรับอัพพรสวรรค์นะครับ ตรงนี้ นี่เน้นที่ช่อง speed นี่นะครับ ต้องมาเปิดทางนี้ก่อนนะครับ ส่วนช่องแรก อันนี้เขาอัพไปโอเคแล้ว ก็ถือว่าโอเคแหละ นี้เราจะมาเปิดช่อง speed ช่องนี้นะ เราก็ต้องมาอัพทางนี้เข้าไป เปิดยัง ยังไม่เปิด ถ้ามันเหลือเศษอย่างเงี้ยเราก็มาดูอัพอันอื่นนะครับ ไม่ได้แล้วหมดแล้ว ทีมเราเท่าไหร่แล้ว1486ถ้าเราใส่เป็นทีมเดิมมัน149แล้วเห็นไหมพลังเพิ่มแล้ว แล้วก็เหลืออะไรอีกอ้อจะให้ดูอันนี้ นี่ชิป สะสมมาได้100กว่าชิปแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มตีนี่ อันนี้จะเป็นลาสนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูดีหรอกที่ได้ชิปไคโอก้ามานะได้มาจากวุ่นวายครับ แล้วก็ได้ชิปมิวเมื่อวานนี้ ก็น่าจะเป็นลาสนะครับผมว่า อันนี้ตัวเรายังไม่มีนะเก็บไว้ก่อน ก็เดี๋ยวไว้รอแลกไคโอก้าเนาะ แล้วก็เหลืออะไรอีกอะ เส้นทางเอาไปว่าผจญภัย อันนี้ตัวมีน้อยเนาะ มันก็เลยทำยากหน่อย เนี่ยมันจะต้องมาทำตรงเนี้ยทีมผจญภัยเนี่ย นะพอตัวไม่มีก็ ไปไม่ได้ เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยโอเค ต้องรอเอ80ครับมันจะมีกวาดล้างให้ ต้องรอตอนนั้นแหละ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเฝ้าแล้วก็มี skill อันนี้เพิ่งจะเริ่มสะสมมานะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดช่องแล้วไม่มีใส่ ก็เดี๋ยวเราต้องอัพอันนี้ก่อนเนาะ ATK เรายังไม่ได้ใช้ เนี่ยไอ้ตรงเศษเนี่ยจะต้องอัพให้มันเต็ม เลข10อย่างนี้ก่อนนะเพื่อที่เราจะล้างอะเนาะ แล้วก็เหลือตา อันนี้ผมอัพตาไฟเลยผมเล่นแต่ตาไฟครับ อัพตาไฟรอไปเลย แล้วก็เหลือเมาส์ เส้นทางฝึกฝนต้องรอทองเยอะวันนี้ก่อนนะแล้วค่อยมารี40นี่เราจะปลดล็อกนะ ทองเกือบหมดเลยครับ <laughs> พลังเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่เราก็ล้างไปหนึ่งครั้งปั๊บ เอาทีเดียวนะ โชคดีตีบวกได้ อีกนิดนึงนะ แดงเถือกเลย เท่าไหร่แล้วไปดูทีมหลักก่อนสิ เกือบ1,500,000แล้วเห็นไหม เกือบ1,500,000แล้วมันก็เพิ่มอยู่นะ ส่วนของอันไหนที่เรายังต้องดองก็ต้องดองไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปใช้ เนี่ยอย่างกล่องประดับอะไรพวกเนี้ยยังไม่ต้องรีบใช้นะครับ แล้วก็ริบบิ้นเรายังไม่ได้ใส่เนาะ ยังไม่มี ดาวปรารถนา ไหนเราก็มีแล้ว ปั๊บ อันนี้คืออะไร โอเคใส่ได้ใส่เข้าไปก่อน โอเค ใส่เข้าไปก่อน ก็ยังไม่ต้องตีบวกนะครับใส่ให้มันครบๆไปก่อน น่าจะ1,500,000แล้วมั้ง ยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงดีครับ เราทำอะไรได้อีกอ่ะ โอ้จะทองเราเกือบหมดเลยนะ ไอ้ตรงเมื่อกี้มันเปลืองทองเยอะมากครับตรงเส้นทางฝึกฝนนะ เนี่ยทองเกือบเกลี้ยงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาใหม่ ก็พอเราถึงเวล เท่าไหร่เดี๋ยวกวาดล้างได้มันก็จะ หมดปัญหาเรื่องทองนะครับ มันจะ ไอ้นี่ได้ ไป ยังไงอะ มันจะเอาทองอ่ะมาอัพเมาส์ซะมากกว่านะ อย่างอีกไอดีหนึ่งอ่ะตอนนี้ผมก็ทองเหลือใช้แล้วอ่ะ แล้วก็ น่าจะมีเท่านี้เนาะในกิจขึ้นทองเห็นไหมผมยังไม่ได้ใช้อะไรนะ เอาเพชรไม่มีด้วยแต้มไม่มีด้วย ยังไม่อยากคืนด้วย เพราะของเรามีน้อยเหลือเกิน นะครับต้องเก็บของไว้ก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไม่พอ เหรียญแฟตก็ยังขาดอีกเยอะเลยครับที่ว่าจะทำไอ้นี่นะ master ตัวนี้นะ ต้องแฟตตัวนี้ก่อนนะถึงจะทำ master ได้ นี่เราอัพก็แก๊กๆได้อยู่แหละ นะ3,300แล้ว อันนี้3,400 3,000 3,000อันนี้3,300แล้ว เดี๋ยวใส่ประดับดีๆก็โอเคแล้ว อันนี้ประดับอะไรยังกองแกงกองแกงอยู่เห็นไหม เดี๋ยวไว้ทำประดับดีๆก่อน ครับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้ที่นี้ครับคงพอเห็นความคืบหน้านะ ก็พลังก็เพิ่มมาอยู่นะของก็เริ่มพอมี เริ่มจะมีดองแล้ว คลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม